สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมวันนี้เรามีสายด่วนนะครับผมกับ อ้ายสิทธิ์นะครับผมผัวผีแม่ม่ายกลับมาแล้วนะครับเนาะ ครับไม่ได้เจอกันนานเลยครับผมไม่ได้ออกช่องนานเลยนะพี่เนาะ
เออ
เจ้าไปอยู่ไหนครับนี่
โอ้ยมันแล่นรถอยู่แล้วทาง
<laughs> โอ้วิ่งรถอยู่แถวไหนครับ
มัน อยู่แถวภูเขียว วันที่เท่าไหร่วันที่16นี่ก็ขึ้นพ่วงแล้ว
วิ่ง อ๋อวิ่งรถล่องป่ะพี่
อันวันที่16เลยไปใช้อ้อย
โอ้
ให้ไปใช้อ้อยใช้หินพร้อม
ครับ อืมวันนี้ก็จะมาขอโชคขอลาภแล้วได้ยินว่า มีโชคมีลาภเนาะพี่เนาะ
อืม
แม่นป่ะพี่
เออ
ถูกกี่งวดแล้วนี่
อืม ก็บอกเขาเจ้ามากหลายงวดแล้ว
โอ้ เอาตัวไปเอามาจากไหนผีแม่ม่ายเหมือนเดิมไหมหรือว่า เราไปขอมาจากไหนครับหรือว่าฝันครับ
ฝันทุบัน ไปย่ำไป ฟู่ครับมาฝัน
ไปภูนี่ไปภูเขาอย่างนี้เหรอพี่
เออ
อืม
ผู้หาลังมือว่ามีหยังเฮ็ดกันย่างไปทำ
เอามีถ้ำเหรอ
มีตัวถึง
แล้วเขาก็ตามมาเหรอครับพี่
หาลังเทียบขึ้นไปก็มีเสียงคนอื่น
อ๋อ เขา คือเสียงผู้หญิงผู้ชายครับพี่
หางเทียได้ยินเสียงผู้หญิงหางเทียได้ยินเสียงผู้ชาย
ครับ โอ้
คนแถวนี่เขาเจ้าก็มีแต่บอกว่า
บน
เจ้ามันก็ไปทั่วที่ทั่วแดนเนาะซั่น ถ้ากูยังบ่กล้าขึ้นไปซั่น
โอ้ ขนาดนั้นเลยป่ะพี่
อืม
อืม
ตั้งมือย่างไปย่างมาจะว่าไปพ้อลิงเนาะ
ครับ แล้ว เป็นถ้ำเหรอพี่
มันเป็นถ้ำพญานาค
โอ้ แล้วทีนี้เขาตามมาบอกเราเหรอครับหรือว่าไง
บัดนี้หาเที่ยวก็มาฝันเข้าฝัน
ครับ
เข้าฝันงวดบังหันก็มาเข้าฝัน ฝันเพิ่นมาอ้อมเฮียนเต็ม
โอ้ ฝันว่ามีคนมาล้อมบ้าน
อืม เป็น หางเที่ยก็เป็นงูเขียวมาอ้อมบ้านเต็มอยู่ หางเที่ยเมียก็ฝัน
ครับ
หางเที่ยเมียก็ฝันว่าพญานาคมาลอยเต็มห้องพระอยู่ซั่น
อ๋อ ครับ อันนี้ก็เป็นความฝันใช่ไหมเราไปที่ถ้ำ ก็คือว่าเรากลับมาเขาก็ตามเรามาอย่างนี้แหละครับพี่เป็นวัดเหรอครับพี่หรือว่าเป็นอะไรตรงนั้นน่ะ
อืม เออ เป็นวัดสูง
เป็นวัด
วัดสูงวัดอยู่แหมที่ว่าอั่นอยู่บ้านเฮาขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปเห็นนี่แหม
ครับ พี่สิทธิ์อยู่ที่ไหนครับนี่
อยู่ไอ้ภูผาม่าน
ภูผาม่าน
อืม
โอ้คนเว้ยคนไปเที่ยวเยอะนะภูผาม่านเนาะ
มันคนก็มาเที่ยวหลายมาเที่ยวรีสอร์ท ผาม่าน
ครับ โอ้ถ้าเกิดว่าใครอยากไปขอเลขนี่ก็ให้พี่สิทธิ์พาไปแล้วนะในถ้ำเนาะ
ก็ไปเรื่อยอยู่
ครับ ก็ได้โชคเรื่อยใช่ไหมส่วนมากซื้อหรือว่าบอกเขา
งวด งวด ก็ ได้เรื่อย แต่บอกเขาเจ้า บ่ซื้อจักเที่ยเนาะ
อ๋อบอกคนแถวบ้านนั่นแหละครับ
เออ
โอ้สมัยก่อนนี่ผีแม่ม่ายจะเอาทำผัวนะพี่เนาะ
อืม
รอบนี้เข้าไปในถ้ำ <laughs> โอ้ยครบสูตรเลย
บางเที่ยก็ย่างเข้าไปนั่งในถ้ำอยู่ผู้เดียว
ครับ
นั่งอยู่ในถ้ำ สักพักหนึ่งก็ลงมาผู้เดียว
ครับกลางคืนป่ะพี่
แต่ว่าหา ไป ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงยามมื้อแลงเพิ่นบ่ค่อยให้ขึ้นไปเพิ่นปิด
อ๋อ ถ้ำลึกไหม
จักทะลุไสบุ
โอ้น่าไปเที่ยวเหมือนกันเนาะ
แต่ว่าเข้าไปชั้นแรกชั้นสองเข้าไปบ่ได้ชั้นสองเขาเจ้าเอาเหล็กกั้นไว้
ครับ ครับ
เฮ็ดเป็นลูกกรงมันไหม
โอ
กั้นไว้
้
เดี๋ยวเข้าไปก็เห็นแต่กระคุทั้งนั้น
ครับ
แต่ว่าบ่รู้ว่ามีอิหยังแน่
โอ้แต่ว่าพี่สิทธิ์ก็คือว่าเขาตามมาบอกถึงบ้านเลยใช่ไหมครับ
อืม
ฝันจะฝันใช่ไหม
ส่วนมากจะฝัน
ครับแล้วที่ว่าฝันมีคนมาล้อมบ้านในบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับพี่สิทธิ์ครับ
ไอ้136
136เนาะ
อืม
อืม136ครับผม136แล้ว มีแค่นี้เหรอครับพี่สิทธิ์คือเขามาบอกเป็นตัวไหมพี่สิทธิ์ครับ
มาเที่ยก็มาให้ไปหา
งวดนี้อะครับ
งวดนี้ก็ได้ทำนี่ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวรถกันจักนั่นเดี๋ยวโทรไปหาใหม่
โอ้คือว่าเขา มาล้อมบ้าน
อืม
มาเป็นแบบคนหรือว่าเป็นแบบ ยังไงครับ
เป็นงูแหม
เป็นงู
อืม
อ๋อ บ้านเลขที่ไปก่อนเนาะพี่สิทธิ์เนาะ
เออ
โอ้ตามบอกถึงบ้านเลยโอ้ไม่ธรรมดาเลยเนาะ
งวดเดบอกอีเมงวด บอกอีเมงบ่มัน3งวดบ่
สามงวดติดเหรอครับ
เออบอกอีเมน่ะ
อ๋อบอกลูกสาวน้องเมย์นะ
เออ
อ๋อพี่สิทธิ์บอกน้องเมย์นี่สามงวดติดเลย
เออ
โอ
มัก้ที่แรกมันบอกมันที่แรกมันว่าเจ้าจะมาตัวข่อยฉัน
ย อ่า
งวดที่สองมันซื้อเอา
ครับ
<laughs>
โอ้โหยไม่โทรหาช่องเนาะพี่สิทธิ์ได้เลขแม่นๆเนาะ
ว่าสิโทรไปมันก็บ่กล้าโทรย้านงงกันอยู่
โอ้เนี่ยเวลาอย่างเงี้ย ไม่ยุ่งหรอกครับผม
แล้ววัน ที่เท่าไหร่วันที่10วันที่16ก็โทรไปหาใหม่ก็ได้15 15 16
สิบ 15ถ้าพี่เดี๋ยว FC จะซื้อ ไม่ทันอุ้ย15 16ยังไง
เออวันที่
<laughs> เลขออกวันที่หนึ่ง
เออวัน เออวันที่1วันที่30นะ
เออ 30ก็ได้ครับ
30 3 เออ
ถูกมากี่งวดแล้วพี่นี่บอกน้องเมย์นี่
บอกอีเมีย3งวดเราก็บ่ได้ติดต่ออีกเลย
โอ้ ก็คือว่าถูกติดกันเนี่ยสามงวดเลยเนาะ
อืม
อืมเสียดายเนาะ ติดต่อเนี่ยผมเพิ่งเจอเบอร์พี่นะครับผม ก็เลย โทรหาได้ยินเห็นพี่ลงในแอปสีฟ้าว่าถูกเยอะอย่างเงี้ยครับผมก็เลยโอ้ยหาติดต่อยังไงเนาะก็เลยได้เจอเบอร์พอดี อืม
เอางวดนี้ก็ออก งวดนี้ก็ออกอยู่มอเตอร์ไซค์คันที่ว่าซื้อมาแสนกว่าบาท
อ่า ตัวไหนพี่
ไอ้ ออก ไอ้21น่ะ
โอ้งวดเมื่อกี้ก็ถูก
21ออกที่มอเตอร์ไซค์คันที่ว่าซื้อมา150,000น่ะ
โอ้
<laughs>
เอาสมมุติว่า FC จะโทรหาเวลาเขาอยากได้แนวทางเงี้ยเขาโทรหาได้ไหมพี่
เบอร์รับเจ้ามีบ่ล่ะ
ผมไม่มีเบอร์นะผมติดต่อพี่ไม่ได้ผมติดต่อทางแอปฟ้าเนี่ย โทรไม่ติด
เบอร์อิหยังวะ
เผื่อ
เดี๋ยวสามเบอร์พุ่นน่ะ
ครับเผื่อ FC เขาอยาก ติดต่ออย่างนี้นะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนแป๊บนึงมันงงมันหลายเบอร์สามเบอร์พุ่น
ครับ ก็คือว่าสมัยก่อนนี่ อ้ายสิทย์คนนอนนานี่คือผัวผีแม่ม่ายนี่คือสมัยก่อนนี่คือแม่นนะครับสื่อกับวิญญาณได้เนาะเนาะพี่เนาะ เออเดี๋ยวนี้ยังสื่อได้ไหม
เอาซุมื้อก็มาเรื่อยเด้
ฮะ
ซุมื้อก็มา
เดี๋ยวนี้ก็มา
อืม
ผีแม่ม่ายป่ะพี่
บ่ซุมื้อว่าแต่เข้าไปมาหม้องใดเพิ่นสิให้เข้าบ่ให้เข้าเพิ่นสิมาบอก
โอ้ เอาเบอร์อะไรครับผม
092
ครับ ต่อครับ
803
ครับ
9326
เอาให้ถูกนะพี่นะ
เออเบิ่งในอันอีกเชิงหนึ่ง
0928039326
เออ เออ
ถูกเนาะ ครับวันนี้เอาเลขที่บ้านไปก่อนเนาะพี่สิทธิ์เนาะ
เออ อืม
คือเขามาล้อมบ้านเลยเนาะ ผีนะ
อืม
พญานาคไม่ได้ผีพญานาคเนาะ
เป็นพญานาค
โอ้
ตั้งแต่ก็ไปกวดถ้ำให้เพิ่นกวดประตูหน้าถ้ำ
ครับ
ไปกวดอยู่หน้าถ้ำอยู่ผู้เดียว
อืม
เจ้าก็มีเสียงคนฮ้องลงมาว่า มาเฮ็ดให้ซุมื้อแหน่เด้อว่าซั่น
ครับ พูดขนาดนั้นเลยผมพี่ ผมเป็นผมวิ่งเลยนะเนี่ย
เออ เอาไปบ่เคยเห็นหยังได้ยินแต่เสียงแต่ว่าคัน
ครับ
มีไทบ้านนี่แหละเขาเจ้าไป
ครับ
เขาเจ้าว่าคือไปได้ไปดีแท้เขาเจ้าว่าจั่งซี้
ครับผม
เขาเจ้าเลยไปนำ
เออ
ไปก่อนเขาเจ้าไปก่อน
ครับ
เขาเจ้าไปก่อนเขาเจ้าเห็นงูเนาะ
งูใหญ่เลย
เขาเจ้าว่าเห็นงูใหญ่สองตัวอยู่ในศาลเขาเจ้าว่า
โอ้มีศาลด้วยเหรอครับข้างบน
เออ เลยว่าอยู่ไสซั่นเนาะเดี๋ยวค่อยพาขึ้นไปซั่นย่างเลยย่างขึ้นไป บ่มีหยัง
ครับ โอ้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่สิทธิ์เนาะ ครับเป็นความ
บัดนี้เพิ่นก็เลย มาเพิ่นก็เลยมาเข้าฝัน
ครับ
ถ้ามาน่ะให้เปิดเพลงเด้อว่าซั่น
โอ้
สิได้รู้ว่าผู้ใดมาว่าซั่น
ครับผม
เอาซุมื้อนี้ว่าจะไปสิเปิดเพลงขึ้นไปเนาะ
เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมครับพี่
เปิดเพลงอันบูชาพญานาคเด้แล้วก็เปิดแล้วก็ย่างขึ้นไป
โอ้ ครับผม อ๋อก็เป็นแนวทางเนาะพี่สิทธิ์เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอย่าลืมเดี๋ยวใกล้ๆวันโทรมาบอกด้วยนะครับนะ
เออ
ครับผมขอบคุณพี่สิทธิ์ครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับไม่ได้ติดต่อกันนานเลยโอ้เป็นปี2ปีแล้ว FC นะครับวันนี้โชคดีนะครับพี่สิทธิ์คือท่านก็แบ่งปันแนวทางเนาะเอายังไงคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ